สวัสดีครับ จากช่อง Kirxiao นะคะ วันนี้ผมก็มีข่าวอัปเดตมาให้เพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้วันที่ หนึ่ง เดือน สิบสอง นะครับ หกห้า มีข่าวอะไรบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับ ข่าวแรกนะครับ realme สิบ Pro Plus ตัวนี้นะครับเห็นบอกว่ารุ่นเป็นรุ่น gimbal ด้วยนะ คือแบบกันสั่นอะไรเงี้ย ชิปเป็น Dimensity เก้าสองศูนย์ นะครับ กล้องความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลย แล้วก็ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ครับ เข้าไทยเดือนหน้า ต้องบอกว่าสเปคให้มาจัดเต็มเหมือนกันนะ ให้แรมมา สิบสอง จิกเลย ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วย เห็นว่ากล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับ เลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เลนส์ที่สอง Ultra Wide แปด ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้มาความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลครับ วันกำหนดการเปิดตัวนะครับ ที่ประเทศไทยวันที่ แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าราคาวางจำหน่ายเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ ต่อไปมาดูข่าวที่สองนะครับ Xiaomi สิบสาม สิบสาม Pro ยืนยันเปิดตัววันที่ หนึ่ง ธันวานี้ ขุมพลัง Snapdragon แปด Gen สอง แล้วก็ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ ก็หลุดสเปคมาแล้วนะครับ หน้าจอเป็น AMOLED หกจุดสามหก นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ ชิป Snapdragon แปด Gen สอง แล้วกล้องหลังเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ Sony Ultra Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็เลนส์ telephoto สิบ ล้าน ความจุแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ แล้วก็ชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ มีกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะ ไอ พี หกแปด มีสีสี่สีเลย มีสีฟ้า แล้วก็สีดำ สีขาว แล้วก็สีเขียวครับ ส่วนตัว สิบสาม Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอ AMOLED หกจุดเจ็ดสาม นิ้วเลย ความละเอียด สอง เค อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ ตัวนี้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง เหมือนกัน กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ Ultra Wide ห้าสิบ ล้านเหมือนกัน แล้วก็ Telephoto ห้าสิบ ล้านครับ ความจุแบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์หรือประมาณ ห้าพัน แหละครับ ถ้าตีกลมๆ ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด เหมือนกัน แล้วก็มีสีเลือกสี่สี มีสีฟ้า สีดำ สีขาว แล้วก็สีเขียว เดี๋ยวเรามารอลุ้นราคากันนะคะว่าจะมีราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่วันนี้แหละครับ วันที่ หนึ่ง ธันวา ช่วงค่ำๆ ต่อไปมาดูข่าวที่สามนะครับ iPhone สิบห้า อ่านมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Sony ตัวใหม่ รับแสงได้ดีขึ้น สอง เท่า แล้วก็ถ่ายกลางวัน แล้วก็กลางคืนเนี่ยดีกว่าเดิมครับ มีข่าวหลุดออกมานะครับว่าตอนนี้ Sony เนี่ยกำลังพัฒนาเซ็นเซอร์สำหรับกล้องตัวใหม่ให้กับ iPhone สิบห้า โดยมีความสามารถที่รับแสงได้ดีกว่าเดิมนะครับ สอง เท่าเลย ทำให้ภาพออกมาดูดีขึ้นแล้วก็สว่างขึ้น จุดรบกวนบนภาพนะครับ หรือเรียกว่า noise เนี่ยน้อยลงครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เดี๋ยวรอข้อมูลเพื่อยืนยันอีกทีดีกว่า อันนี้อาจจะเป็นแค่ข่าวลือก่อนนะครับต่อไปข่าวที่สี่นะครับ มือถือ OnePlus Nord ซี อี สาม หลุดภาพ render ชัดๆนะครับ แล้วก็โชว์ดีไซน์ กล้องหลัง สาม ตัวคาดว่าใช้ชิป Snapdragon หกเก้าห้า รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ครับ สเปคที่หลุดมานะครับ เห็นว่าเป็นพอร์ต USB Type C มีช่องหูฟัง สามจุดห้า ด้วย แล้วก็จอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี มีอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ ชิปเป็น Snapdragon หกเก้าห้า แรม สิบสอง จิก ความจุ สองร้ ร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ เป็น Android สิบสาม นะ แล้วก็มีกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล เห็นกล้องหลังเนี่ยจัดเต็ม หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลย แล้วก็มีเสริม สอง ล้านพิกเซล สอง ตัว ตอนนี้นะครับยังไม่มีกำหนดการเปิดตัวชัดเจน แต่เชื่อว่าน่าจะอยู่ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ต่อไปข่าวที่ ห้า นะครับ Samsung Galaxy เอ็ม ห้าสิบสี่ ห้า จี ตัวนี้ชิปเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ แรม แปด จิก คาดว่าเปิดตัวต้นปีหน้าครับ ก็มีข่าวหลุดมาเรื่อยๆนะครับในโมเด็ม เอส เอ็ม เอ็ม ห้าสี่หก บี ซึ่งว่าจะใช้ชิปเนี่ยเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ แรม แปด นะครับ และนอกจากนี้คาดว่าจะมีเวอร์ชัน แรม หก ด้วย อาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันอีกทีนะครับต่อไปข่าวที่ หก นะครับ เปิดตัว vivo วาย ศูนย์ สอง ครบด้วยฟีเจอร์ แรม แล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ จอ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วครับ เห็นว่าราคาอยู่แค่ สามพัน บาทครับ สเปคที่เขาให้มาเนี่ย ตัวนี้เห็นว่ามีแรม สาม นะ แล้วก็มี แล้วก็รอมเนี่ยความจุ สามสิบสอง จิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็จอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว มีสีให้เลือกอยู่ สอง สีนะครับ มีสีฟ้าแล้วก็สีเทา เห็นราคาเนี่ยอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองต่อไปข่าวที่ เจ็ด นะครับ ไอ คิว สิบเอ็ด เปิดเผยสเปคก่อนเปิดตัวชิป Snapdragon แปด Gen สอง จอ อี หก แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลย ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แบตอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ เห็นว่าตัวนี้ให้จอมา หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเลยนะ ระดับ สอง เค อัตรา refresh rate ก็สูงมาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลย ชิป Snapdragon แปด Gen สอง แล้วก็แรมเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สอง ธันวานี้ ซึ่งต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับ ต่อไปข่าวที่ แปด นะครับ Moto X สี่สิบ จอเปิดตัวธันวานี้ ชูจุดเด่นเรื่อง Snapdragon แปด Gen สอง หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์เลย แล้วก็ชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ด้วย กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับใครที่สนใจมือถือ Moto นะครับ ก็มาดูได้ตัวนี้นะครับ สเปคจัดเต็มมาก จอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด ด้วยนะ เป็นระดับ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เนี่ยสูงมากเลย หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ จอแสดงผลเป็น เอช ดี อาร์ สิบ Plus ด้วยครับ ตัวนี้นะครับให้แรมมา สิบสอง จิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ด้วย กล้องหลังนะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วน telephoto กล้องซูมนะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลกล้องหน้าเซลฟี่ให้มา สิบสอง ล้านพิกเซลครับ เบื้องต้นยังไม่มีราคาประกาศนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะ ต่อไปข่าวที่ เก้า นะครับ Google Pixel เจ็ด เอ เปิดเผยภาพ render นะครับ ชูจุดเด่นจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็กล้องหลังคู่นะครับ ลุ้นเปิดตัวช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้จอเป็น แอล อี ดี นะ แล้วก็มีกล้องหลัง สอง ตัว จอเป็น Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับ คาดว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ยังไงก็ดีเดี๋ยวเราข้อมูลอัปเดตอีกทีนะครับต่อไปข่าวที่ สิบ นะครับ Huawei Nova วาย หก เอ็ด เปิดราคามา หกพั พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครบเครื่องเลย แล้วก็รองรับชาร์จเร็วด้วย ตัวนี้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วย รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะ มีกล้อง สาม ตัวเลย ห้าสิบ ล้านเลนส์หลัก น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมเท่านั้นเอง เป็นจอ แอล ซี ดี นะ อยู่ที่ หกจุดห้าสอง นิ้ว เป็น เอช ดี Plus ตัวนี้อัตรา refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ชิปก็เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ แรม หก รอม หกสิบสี่ ใส่ เอส ดี card ได้ ห้าหนึ่งสอง จิกเลย กล้องหลัง สาม ตัว ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ที่ สอง Depth Sensor แล้วก็เลนส์ที่ สาม Super Macro ส่วนกล้องหน้าให้มา ห้า ล้านพิกเซลนะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีระบบสแกนใบหน้าได้ เป็นบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง มีพอร์ต USB Type C มีช่องหูฟัง สามจุดห้า ส่วนสีเนี่ยมี สาม สีเลย มีสีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีดำนะ ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวานี้นะครับ ถึงวันที่ เจ็ด มกราคม หัวเว่ยบอกว่าสามารถสั่งซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์เลยครับ หรือร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไป และนี่ก็คือทั้ง สิบ ข่าวนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ยังไงถ้าชอบนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม ให้ช่อง Kirxiao ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับผม